จ้า มาฮอดเฮือนแล้วเด้อจ้า คลิปที่สองของยาย สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนสิมาเอาออกให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ เอาออกไป เอาอันออก แยกออกเนาะพี่น้องเนาะ ให้งามๆ เลยเด้อพี่น้องเด้อ มาบัดนี้ มาเอาออกกับยายเด้อมื้อนี้ <laughs> นี่ คลิปที่สองของยาย สวัสดีจ้า นี่ มาฮอดเฮือนแล้วก็สิเอาออกเนาะพี่น้องเนาะ
มาพี่น้องมาพี่
คลิปที่สองของยายออกเบิ่งงามๆ เลยเนาะพี่น้อง
เปิดประตูก่อนพี่น้อง ใครสิเข้ามา
พี่น้อง เอาแม่ปีกออกเป็นแม่ปีกเนาะจ้า เฮ็ดงามๆ เลย กินเมี่ยงเนาะพี่น้องเนาะ แม่ปีกมาไว้ทั้งพี้ ช่วยกัน มันงามๆ หามาก็ คันแม่นมีกระด้งกะทิเอาก็ได้แต่ไข่งามๆ เลยพี่น้อง แดงเป็นแม่แดง แม่ปีกเป็นแม่ปีก บ่ทันใจเฮ็ดแบบนี้ ทันใจดีเนาะพี่น้อง
แต่บักหัวโป ทั้งพาโล อีแม่เอ้ยละเขานี่
เออ
ทั้งโขบปูทั้งโขบเหงา
เออ
ทั้งมาวีออกไว
ๆ เออ
มันสิเห็นโตงามงาม ไข่งามงามเนาะพี่น้องลุงป้ามันสู่คน ทั้งเพื่อเพื่ออ้ายเอื้อยไอนะแอ ทั้งอาวอา ผู้เรื่องใส่ละเนาะเจ้า
ยายมักหันแล้วมันสะ จะต้องหามักหันอันนี้อยู่ ยายสิเก็บจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ไข่ก็เอาไว้
หันสั่น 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 หันสั่นเด้อพี่น้องเด้อ
มักชอบ มักไผมักมัน เฮ็ดเอาออก คนนี้ก็ผัดจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
คนอื่นเขาก็เฮ็ดออกจังซี่คือกันล่ะพี่น้องจังได้ผัด
นะ เออ คันแม่นบ่ได้ใส่น้ำนี่ เพิ่นเอาใส่อันนี้เพิ่นให้ไต่ออกเนาะเฒ่าเนาะ
ตอนนั้นมันไต่ออกแล้วพี่น้อง
เออ ตัวนั้นแม่เพิ่นไต่ออก อยากให้ไต่ออกแน่คือกัน แม่แดงมาจั่งซี้กะ กินเมี่ยงกะแซ่บเด้อจ้าเด้อ ผักกระโดน ผักกระโดนน้ำ
แจ่วของผาดแซ่บหมดพี่น้อง
คือผักกระโดนไทยนี่ พี่บ่มี อันนี้ไข่งามๆ
บ่กระโดนน้ำ กระโดนโคก กระโดนดงก็ได้คือกันนั่นแหละ แจ่วกับใบ
ผักหยัง ผักอีเลิศ
ใบสับถั่วพูนี่
ผักข่อย
กับผักยายเลิศ เขาเอิ้นว่าผักยายเลิศ ทางอีสานบ้านเฮา ทางคนไทยเพิ่นเอิ้นจั่งใดบุ เอิ้นสับพูแม่นบ่
เออ จ้า พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เออ
เบิ่งติล่ะ
อุ้ย มันหลง อุ้ย หลงหน้าหลงหลัง
เบิ่งติล่ะ
เอาใส่เนาะเฒ่าเนาะ <laughs> ลงไปพี่ย่าง อีก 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 เอ้ย ขนาดเราก็บ่ทันหมด นี่พี่น้องเนาะ
ว่าแม่ปีนที่ออกหมดเลย
เออ
ไปใส่แล้วมันบ่เป็นไข่กิน มันส้มเนาะพี่น้อง ก้อยไข่มันส้ม มันมีเปง วางแน่เลย
มันต้องมีไปเรื่อยๆ ต้องหาแบบนี้ไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย โอ้ย ถ้าสิไปหาหยังพี่น้องเอ้ย
ชีวิตไม่สิ้น เฮาก็ต้องดิ้นหากินกันเลยเฒ่าเอ้ย
เดี๋ยวตาสิไปทางไกลมันคือเก่า
มันก็ไกลอยู่หา
หาไกล ไกลคือกัน
คนละบ้านนี่เลยจ้า
แต่บ่ได้ไกลขึ้นโคกเขาป่า จ้า ก็หามาแต่เช้า
ยายก็สิเอาไว้ถ้ากินเมี่ยงเนาะจ้าเนาะ เมี่ยงก็แซ่บ ปิ้งก็ปิ้ง ใส่กระแอบเลยเด้อเนาะ ใส่กระแอบเลยเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดกินเฮ็ดอยากก็ใส่ขี้ลอกขี้เหล็กก็ก้อย พี่น้อง ตีนก็ขอโทษขออภัยเด้อ ยายขดบ่ได้ ยาย
ตีนงามเนาะ
ยายตัวนี้บ่ได้
ยายขานแต่ตีนงามว่ะ
เห็นว่าอันคนบ่ได้เด้อพี่น้อง ขานี่
งานเราก็ฮ้องไห้เลยนะ
นึกว่ามันอันนี้ได้ ขุดได้อันเดียว ขาที่สองขุดบ่ได้ ไปจิล่ะ เก็บตัวนี้เลยบ่ แม่เฒ่า พี่น้อง เห็นบ่ ปื๊ด พี่น้อง ยายสิให้เบิ่งดอกงามๆ ปื๊ด ยายสิเก็บออกอีก ปื๊ด นี่ ปื๊ด นี่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ มันมีกระด้งของมันผาดออกได้เนาะ เออ เอาผ้าขาวมา
บ่ บ่
โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ไปกอง เอาไปกอง
จะค่อยอันนี้ออกเด้อพี่น้องเด้อ
เอา บัดนี้ยายก็สิพลิกเด้อจ้าเด้อ ยายสิลองพลิกเบิ่ง เดี๋ยวแม่ใหญ่มัน อันนี้ไข่ใหญ่มันออกแต่ไข่ใหญ่มันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เอา เปิดดีๆ โอ้ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ นี่ นี่
ได้เยอะจัง อย่าไปตากแดดเยอะนะ กินน้ำบ่อยๆ โรคไอ้นี่มันน็อกเยอะ
เปิดไว้อยู่ติ นี่พี่น้อง น่ะ เออ นี่ เห็นบ่ งามบ่พี่น้อง นั่น
โอ้ ยายเฮ็ดขาวจั๊วะเลยพี่น้อง
ขาวจั๊วะน่าเกลียดเนาะพี่น้องเนาะ เออ พี่น้อง เห็นบ่ เออ นี่ นี่ เอาออกงามๆ เลยพี่น้อง นี่ นี่ กระแทกจังซี่แล้วมันงามดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่
มันอยากติดแน่พี่น้อง มันบ่แล่น
มันบ่แม่นกระด้งผัด ตัวนี้ก็ ตัวนี้ผ้าขาว
กระด้งผัดก็ติดคือกันพี่น้อง
นะ เออ มันติดน้ำมันเนาะ
เพราะว่ามันเปียกน้ำ
เออ เห็นบ่พี่น้อง เก็บออกนี่มันก็ต้องมีติดแน่เลยเนาะพี่น้องเนาะ
ธรรมดา
ได้กินข้าวก็ยังเหี่ย
แม่น
เออ นี่เห็นบ่พี่น้อง
ยายว่าเรากินข้าวก็ยังเหี่ย เออ แม่น เราเว้ายามใดถืกยามนั้น
<laughs> เห็นบ่พี่น้อง นี่แล้วล่ะ กะทิ
ยายเอามาติดอีกแล้วพี่น้อง หลังจากตาไปยินออกจากคุ
เห็นบ่พี่น้อง ปื๊ด งามงาม นี่ เออ นี่พี่น้อง ปื๊ด เออ นี่ ตัวนี้ก็ไว้จะใส่ต้มปลาเนาะพี่น้องเนาะ
ต้มปลาต้มไก่
เออ ตัวใหญ่มาแล้วล่ะ อ๋อ
งามๆ เลยพี่น้อง
แล้วแล้ว จบคลิปมาเฮ็ด
มาเลือกไข่มดแดง
มาเลือกไข่มดแดงไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอด ยายรักพี่น้องเด้อจ้า จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า มาเอาในยายเด้อ ยายได้หลายอยู่ละ ได้ราคา 100 200 อยู่เนาะจ้า มื้อ 400 พุ้นบุพี่น้องนี่ เป็นโลเลยแหละจ้านี่ เอา สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ยายรักนะทุกคน จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ แค่ใหญ่ แค่หยัง แง่ไข่มดแดงจ้า เอา เอา นี่พี่น้อง ไว้ตะก้อย เออ
แตงออกแล้ว
งามอยู่เนาะจ้า มา
แอบไปเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ไว้ตะก้อยเนาะจ้าเนาะ
โอ้ย ขาวจั๊วะ หน้าเจี๊ยะ
ใส่ซอยตาทองก่อน ตาทองใส่กระแอบ ยายก็สิเอาตัวนี้ นี่ ตัวนี้ก็ไข่น้อยมันเด้อจ้าเด้อนี่ ไข่น้อย ไข่ใหญ่ไว้แต่ไข่ใหญ่มันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่พี่น้อง เอาเลยให้ตู้เย็น มา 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 เอานี่ยายเด้อ ยายจุกแล้วเลย ยายเฮ็ดให้เห็น ใส่ถุงไว้ต่างหากเนาะ เฒ่าเนาะ นี่ ใส่กระแอบไว้ต่างหากอีก นี่
โอ้ย ตกลง พี่น้อง
ตาทองใส่แล้วแล้ว อุ้ย แม่มันพี่น้อง แม่มันก็ได้หลายนี่ นี่ ตำเมี่ยง เฮ็ดเมี่ยงเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดยายให้ไตออกนำได้นี่ ก็จะกินด้นๆ เนาะพี่น้อง ไป ไป เอาไว้ในตู้เย็น <laughs> พี่น้อง เกือบเต็มกระแอบเนาะพี่น้องเนาะ กระแอบบ่ใหญ่เด้อพี่น้อง นี่ ว่าแต่สิบ่หมาน หมานคือเก่า